สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปนี้เอาไว้นะฮะ มันมีคำที่พี่น้องของเพื่อนเราผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดนะครับ ไม่ได้ว่าใครถูก แต่พี่น้องครับ การศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สมมุติบัญญัติทั้งหลายเหล่านี้ มันมีคำที่บอกว่านิพพานเป็นสิ่งที่อยู่นอกโลกไม่มีอยู่ในโลก คือผมอยากจะถามด้วยความเคารพว่า ไม่ว่าจะเป็น อนุปาทิเสสนิพพานหรือ อะไรอะสนิปาอะไรอะเดี๋ยวนะฮะ คือผมอยากจะถามว่านิพพานนี่คืออะไรในความคิดในความเชื่อของท่านนิพพานเนี่ยคืออะไรบ้าง ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น อุปาทิเสสนิพพานหรือว่าจะเป็น อนุปาทิเสสนิพพานเนี่ยสอุปาทิเสสนิพพานก็คือนิพพานที่ยังดำรงธาตุขันธ์คือนิพพานยังไม่ตายนี่แหละ แล้วถามว่าคำว่านิพพานเนี่ยแปลว่าอะไรครับนิพพาน นิพพานายะเพื่อความดับเพื่อความดับนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกโลกนะ นิพพานายะเพื่อความดับนะครับ เคยได้ยินคำว่าดับกิเลสไหมครับ เคยได้ยินคำว่าดับกิเลสไหมครับ คำว่ากิเลสเป็นหัวข้อครับ เป็นหัวข้อกลุ่มอารมณ์กลุ่มหนึ่งนะครับ ฉะนั้นการดับกิเลสเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องนอกโลกเลย เพราะพระองค์ได้ตรัสไว้ชัดเจนว่าสอุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานยังดำรงธาตุขันธ์ ก็แปลว่านิพพานก็คือเรื่องของการดับกิเลส แล้วกิเลสคืออะไรครับกิเลสคืออารมณ์ของเรานะครับ ไม่ใช่นิพพานเป็นสิ่งที่อยู่นอกโลกอย่างที่คุณเข้าใจกัน ไปตีความหมายแม้นิพพานคือดับกิเลสจริงๆเรารู้อยู่แล้วครับละกิเลสดับกิเลสเนี่ย รู้อยู่แล้วครับ แต่มีความพยายามอธิบายให้นิพพานไม่ใช่สิ่งที่ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติ <coughs> คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของการปฏิบัติโดยทั้งสิ้นครับ ไปพิจารณาดูให้ดีครับคำว่าดับกิเลสเนี่ยคืออะไร ดับคำนี้ก็คือนิพพานนั่นแหละครับดับกิเลส แล้วกิเลสคืออะไรต่อไปอะครับกิเลสคืออะไรครับคืออารมณ์โดยทั้งสิ้นครับ กิเลสของมนุษย์เนี่ยคืออารมณ์โดยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอภิ ไม่ว่าจะเป็นความโลภอภิชฌาเนี่ย คือความโลภความโลภเนี่ยเป็นอารมณ์ไหมฮะอารมณ์ครับ พยาบาทเนี่ยเป็นอารมณ์ไหมครับมีอารมณ์พยาบาทคาดแค้นเนี่ยเป็นอารมณ์ไหมอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธโกรธเป็นอารมณ์ไหมครับอารมณ์ครับ แล้ว อุปนาหะคืออารมณ์ไหมอุปนาหะเนี่ยก็คือผูกโกรธ ผูกโกรธผูกแค้นมันคืออารมณ์ไหมฮะ มักขะอย่างเงี้ยมักขะคือความลบหลู่คุณท่านเนี่ยมันคืออารมณ์หรือเปล่า ฉะนั้นนิพพานก็คือการดับ ไอ้ดับกิเลสเนี่ยก็คือดับอารมณ์ของเรานี่แหละ แล้วอารมณ์ทั้งหลายอุปกิเลส16หรือว่าจะเป็นไฟกองสามเนี่ย คุณจะดับที่ไหนครับไฟกองสามก็โลภะโทสะโมหะโลภะความโลภเป็นอารมณ์ไหม โทสะก็คือความโกรธเนี่ยเป็นอารมณ์ไหมครับ โมหะความหลงความรักเนี่ยเป็นอารมณ์ไหมครับ ความรักนี่แหละครับความรักความหลงเนี่ย เป็นอารมณ์ไหม ถ้าคุณพิจารณาดูดีๆคำว่าดับกิเลสก็คือดับอารมณ์กลุ่มโลภโกรธหลง เพราะประธานของกิเลสนี่สาขาใหญ่เลยคือความโลภก็คืออภิชาคือความโลภ โมโทสะนี่คือความโกรธ จะเบาหรือรุนแรงล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์โดยทั้งสิ้นครับ โมหะความรักความหลง ฉะนั้นการดับกิเลสก็คือเรื่องของการอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ก็เข้าไปสงบระงับสงบระงับอะไรครับระงับการปรุงแต่งพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ค่อนข้างจะชัดเจนนะผมเชื่อว่าสติปัญญาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนผู้ทำบุญญาธิการมาจะเข้าใจสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสว่าดับกิเลสคืออะไร ฟังแล้วจะถึงซึ่งธรรมจะดวงตาเห็นธรรมตรงที่ว่าคำว่าดับกิเลสคืออะไร ฉะนั้นนิพพานไม่ใช่อยู่นอกโลกครับ นิพพานก็คือดับกิเลสแล้วดับกิเลสเนี่ยมันอยู่นอกโลกตรงไหนอ่ะ แล้วไอ้กิเลสจะดับเนี่ยธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธองค์ตรัสเหตุแห่งธรรมนั้นอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่งครับ ฉะนั้นนิพพานายะก็คือดับการปรุงแต่ง ทำให้การปรุงแต่งสงบทำให้การปรุงแต่งระงับแล้วทำให้การปรุงแต่งดับลงในที่สุด บาลีไวยากรณ์ใช้คำว่านิพพานายะไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกโลก จะเป็นสาอุปาทิเสสนิพพานหรืออนุปาทิเสสนิพพานเป็นเรื่องของวัฏฏะสงสารของมนุษย์วัฏฏะสงสารของแต่ละคนก็คือตรงนี้แหละครับคือวัฏฏะสงสารของคุณอีตัวเวียนว่ายตายเกิดของคุณก็คือตรงนี้แหละครับอภิสังขารเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นกระท่อมผุผุพังๆไม่ว่าจะเป็นถ้ำก็คือตรงนี้แหละครับวัฏฏะสงสารที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส แล้วพระพุทธองค์ตรัสรู้อะไรครับก็ตรัสรู้อยู่ในนี้แหละครับธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละครับ อิมานตัวเนี่ยครับเขาเรียกว่าขันธมาร เราเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไร เราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารวัฏสงสารก็อีตัวเนี้ย มันไม่ใช่ตัวอื่นครับ แล้วนิพพานอยู่ที่ไหนครับนิพพานก็คือการดับการปรุงแต่งทำให้การปรุงแต่งสงบ ทำให้การปรุงแต่งระงับแล้วดับลงในที่สุดอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะรู้ดีรู้ยิ่งก็คือรู้เนี่ยครับ รอบรู้ในกองสังขารเนี่ย มันไม่ใช่ความรู้นอกโลกอะไรหรอก พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั่งภาวนาเจริญภาวนาแล้วตรัสรู้ในอภิสังขารนี่แหละครับตรัสรู้ว่ามันมีกิเลส มันมีเหตุให้เกิดกิเลสคือการปรุงแต่ง ฉะนั้นในการที่จะจัดการกับกิเลสเนี่ยโลภโกรธหลงเนี่ยไปหลับตาพิจารณาดูดีๆโลภเกิดจากการปรุงแต่งไหมถ้าเกิดจากการปรุงแต่งคุณก็ต้องไปบริหารการปรุงแต่ง ทำให้การปรุงแต่งมันค่อยๆสงบทำให้การปรุงแต่งมันค่อยๆระงับแล้วทำให้มันดับลงในที่สุด ตรงที่มันดับลงเนี่ยบาลีเวกรใช้คำว่านิพพานายะ หรือศัพท์ที่คุณเคยได้ยินก็คือสอุปาทิเสสนิพพาน มันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่นอกโลกหรอกพ่อเอ้ยแม่เอ้ย สิ่งที่ผมพยายามเล่าให้ฟังนะ ฉะนั้นนิพพานายะหรือนิพพานเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ ปฏิบัติได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่สิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่สิ่งที่อธิบายไม่ได้ ไม่มีคำสอนไหนที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนแล้วเราอธิบายไม่ได้ แล้วเราไม่สามารถเข้าถึงได้ คำสอนของพระองค์นั้นเข้าถึงได้ทั้งหมดสมดังพุทธพจน์ที่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมที่เราแสดงไว้แล้วเนี่ยเป็นของตื้นปรากฏเปิดเผยแยกขยาย ฉะนั้นถ้าเราพิจารณาตรงอุปกิเลส16หรือว่าจะเป็นไฟกองสามโลภะโทสะโมหะ ก็คืออารมณ์ของเรา ฉะนั้นการดับกิเลสก็คือการดับอารมณ์กลุ่มนี้ล่ะครับกลุ่มพ่อใหญ่แม่ใหญ่มันก็คือโลภะโทสะโมหะ ดับกลุ่มนี้เลยฮะกลุ่มโทสะโมหะโลภะโทสะโมหะเนี่ย แล้วโลภะคือความโลภคืออะไรครับอารมณ์ไหมอารมณ์ครับ ความโกรธคืออะไรครับอารมณ์ครับแล้วความรักความหลงนี่คืออะไรครับอารมณ์ครับโมหะเนี่ยความหลงความรักเนี่ย ก็คืออารมณ์ถามว่าอารมณ์ทั้งหลายกลุ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง ฉะนั้นการดับกิเลสก็คือการดับการปรุงแต่งทำให้การปรุงแต่งค่อยๆสงบทำให้การปรุงแต่งค่อยๆระงับแล้วให้มันดับลงในที่สุด คำสอนพระพุทธเจ้านิพพานก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เมื่อพระพุทธองค์ทำให้แจ้งแล้วทำให้ปรากฏแล้วทำให้แยกอธิบายแยกขยายให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่มีการวางยาไม่ยอมแปลคำสอนพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพยายามดึงเอาความเชื่อ ว่านิพพานเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เรียกว่าเป็นอจินไตย หรือบางคนก็พยายามที่จะใช้คำว่าโน่นสภาวธรรมนี่สภาวธรรมนั่นสภาวธรรมนักผู้รู้ทั้งหลายในทางพระพุทธศาสนาวันนี้ ไม่มีสติปัญญาที่จะอธิบายให้ผู้อื่นเกิดจินตมยปัญญาโยนิโสมนสิการกันนั้นหรือ ก็คือไม่สามารถอธิบายให้คน เขา ถ้าผู้ รู้หรือผู้มีสติปัญญาย่อมอธิบายให้ผู้ฟัง สามารถพิจารณาไตร่ตรองโดยเหตุและผลอย่าเพิ่งเชื่อผม น้อมนำไปสู่การพิจารณาไตร่ตรองสมดังพุทธพจน์ที่ว่าสุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาภาวนามยปัญญาหรือว่าโยนิโสมนสิการหรือการามสูตรเสียก่อน คำว่ากิเลสเนี่ย ไปพิจารณาทีละคำละคำละคำฉะนั้นการดับกิเลสคือดับอะไรครับ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธองค์ตัดเหตุแห่งธรรมนั้นฉะนั้นถ้าคุณจะดับกิเลสคุณก็ดับเหตุแห่ง ดับเหตุที่มันทำให้เกิดกิเลส กิเลสคืออะไรต้องรู้ให้ได้ก่อนกิเลสก็คืออารมณ์ครับ กิเลสคืออารมณ์ครับโลภคืออารมณ์โกรธคืออารมณ์โมหะความหลงความรักคืออารมณ์โดยทั้งสิ้นครับ ฉะนั้นจะดับโลภโกรธหลงก็คือ โลภโกรธหลงมันเกิดจากการปรุงแต่งครับมันจึงอาศัยอายตนะภายนอกกับสรายตนะ อายตนะ วัตถุกามภายนอกกับสรายตนะครับตรงที่มันเชื่อมต่อกันเขาเรียกว่าอายตนะครับ วัตถุกามรูปสาวสวยเดินเข้ามาเดินมาถึงก็จะประมาณว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนก็คือการปรุงแต่งเมื่อการปรุงแต่งมันเกิดสำเร็จรูปมันก็เป็น โมหะนี่ไงความรักความหลงเกิด ความอยากในกามเกิดแล้วมันคืออารมณ์หรือเปล่าคืออารมณ์ฉะนั้นการที่จะดับกิเลสในวัฏสงสารการในวัฏสงสารเนี่ยกิเลสเนี่ยวัฏสงสารก็ตัวนี้แหละครับ อย่ามองออกไปไกลเพราะพระพุทธองค์หลับตาแล้วเจริญภาวนาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจะอยู่ป่าก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีเธอจงนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติอยู่ที่อานะหายใจ อานะกับปานะคือหายใจออกหายใจเข้า ถามว่า ลมหายใจของเราพระพุทธองค์ยังมองว่ามีลมหายใจออกหายใจเข้าเป็นอารมณ์เลยมีพุทธะเป็นอารมณ์มีธรรมะเป็นอารมณ์มีทานเป็นอารมณ์มีสังฆะเป็นอารมณ์มีเทวตานุสติเป็นอารมณ์มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงเป็นอารมณ์ฉะนั้นหลักใหญ่ใจความก็คือการบริหารอารมณ์ หลักใหญ่ใจความก็คือการฝึกอารมณ์จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ก็คือการฝึกอารมณ์โดยทั้งสิ้น ฝึกอารมณ์ครับ ไม่ใช่ว่านิพพานว่าอยู่นอกโลกอยู่ตรงไหนนอกโลกอ่ะ มันไม่ใช่เรื่อง Transformer นะครับ คำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับ Transformer นะอยู่คนละเรื่องกันเลยนะ ฉะนั้นพระพุทธองค์โลกวัฏสงสารของพระองค์ก็คือนี่แหละครับไม่ใช่ที่อื่น ฉะนั้นพี่น้องสาธุชนอย่าเพิ่งเชื่ออย่างที่ผมพูดนะครับใช้จินตมยปัญญา ปัญญาโยนิโสมนสิการสุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาภาวนามยปัญญา ลองไปพิจารณาไตร่ตรองดูก่อนว่าอุปกิเลส16ใช่อารมณ์หรือไม่แล้วอารมณ์ทั้งหลายพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดจากการปรุงแต่งใช่หรือไม่แล้วจะดับการดับอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้เราจะดับตรงไหนก็ดับที่การปรุงแต่งนั่นแหละพ่อเอ้ยแม่เอ้ยสอุปาทิเสสนิพพานก็คือการดับการปรุงแต่ง การปรุงแต่งพวกนี้แหละครับเป็นเหตุให้เกิดความโลภความอยากได้การปรุงแต่งพวกนี้คุณไปเจอรถคันสวยๆไปเจอความสาวสวยๆนี่คุณก็อยากได้มาเป็นลูกเป็นเมียอีกความอยากได้เนี่ยครับบาลีไวยากรณ์ใช้คำว่าโลภะ ไอ้คุณอยากได้รถคันนี้มาเป็นของตัวเองอีความอยากได้นี่เขาบาลีไวยากรณ์ใช้คำว่าโลภะหรือความอยาก ความโลภความอยากได้อยากได้เงินเท่านั้นอยากได้เงินเท่านี้อยากได้อันตรงนี้อยากได้ตรงนั้น เมื่อมีสิ่งมากระทบต่อ มากระทบทางหูทางตาทางจมูกทางกายทางวาจาใจสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะปรุงแต่งไปสู่การความโกรธ ความโกรธโกรธมันคืออะไรครับมันคืออารมณ์มันเกิดจากอะไรครับเกิดจากการปรุงแต่งโดยอาศัยวัตถุกามภายนอกอาจจะมีคนเดินมาแล้วด่าพ่อล้อแม่เรา เมื่อด่าพ่อล้อแม่สิ่งที่มันทำแน่นอนก็คืออภิสังขารปรุงแต่ง พระพุทธองค์จึงบอกว่าอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติก็คือเข้าไปสงบระงับการปรุงแต่งทำให้การปรุงแต่งระงับทำให้การปรุงแต่งสงบทำให้การปรุงแต่งค่อยๆดับลงในที่สุดเมื่อการปรุงแต่งมันดับ โลภโกรธหลงมันก็ดับ แล้วโลภโกรธหลงคืออะไรคืออารมณ์ครับ จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ฝึกจิตก็คือการฝึกการปรุงแต่งครับ ฝึกการปรุงแต่งครับรู้เท่าทันการปรุงแต่งทำให้มันสงบทำให้มันระงับแล้วทำให้ดับลงในที่สุด สมดังพุทธพจน์ที่ว่า สุโขปุญญัสสะอุจโยการสะสมสั่งสมซึ่งผลบุญย่อมนำสุขมาให้นิพพานังปรมังสุขขังความดับเป็นสุขอย่างยิ่งครับ ความดับเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับแปลด้วยคำว่านิพพานนะ ไม่ใช่ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งไม่ใช่ นิพพานคือความดับความดับเป็นสุขอย่างยิ่งเมื่อคุณแปลคำว่านิพพานปั๊บคุณจะถึงบางอ้ออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ฉะนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้ทุกอย่างพระพุทธองค์ได้ทำให้แจ้งแล้ว ซึ่งสิ่งที่เคยคว่ำสิ่งที่เคยปกปิดทั้งหลายพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทำให้แจ้งแล้วเปิดเผยแล้วแยกขยายอธิบายขยายความเป็นที่เรียบร้อยแล้วชั้นไหนเราท่านทั้งหลาย จึงยังติดอยู่กับสมมุติบัญญัติทำไมเราไม่รู้เท่าทันว่าโลภโกรธหลงที่พระพุทธองค์บอกว่าให้ดับกิเลสแท้จริงแล้วก็คืออารมณ์ของเรานั่นเองอารมณ์ทั้งหลายกลุ่มนี้มันเกิดจากการปรุงแต่งฉะนั้นการที่คุณจะดับอารมณ์กลุ่มนี้ดับการปรุงแต่งมันนั่นแหละครับ มันจะปรุงแต่งได้มันต้องอาศัยวัตถุกรรมภายนอกวัตถุกรรมภายนอกก็มาเชื่อมกับสรายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจครับ สรายตนะ6อย่างนี้แหละครับอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เมื่อมันมากระทบสัมผัสมันก็เกิดอารมณ์3ประการไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลง หรือความรัก เนี่ยโมหะก็คือรักคือหลงเนี่ยความรักความหลงมันคืออารมณ์ไหมอารมณ์ครับ กิเลส3ไฟกอง3คืออารมณ์นี่กองใหญ่เลยโลภโกรธหลงเนี่ย คืออารมณ์โดยทั้งสิ้น ฉะนั้นการดับกิเลสก็คือการ ดับอารมณ์นั่นแหละฝากเอาไว้เท่านี้ แล้วเดี๋ยวก็ผมจะลงเอาไว้ใน YouTube ให้เอาไปพิจารณาเองนะไม่ต้องเชื่อตามที่ผมพูดอย่าเชื่อตามที่ผมพูด สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่ว่าคุณจะรีบเชื่อ ให้น้อมนำไปสู่จินตมยปัญญาโยนิโสมนสิการไปสู่สุตมยปัญญาจินตมยปัญญาภาวนามยปัญญาแล้วถ้า เป็นอย่างที่ผมพูดค่อยเชื่อ หวังเป็นอย่างยิ่งจะมีผู้มีสุตะ หวังเป็นอย่างยิ่งจะมีผู้มีจินตมยปัญญาหวังเป็นอย่างยิ่งจะมีผู้มีปัญญามยปัญญา ฟังสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเอาไปสู่การพิจารณาอย่าเชื่อตามนี้นะฮะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระองค์จึงตัดกาลามสูตรเอาไว้ไม่ให้เชื่อตาม โดยทันทีให้พิจารณาก่อน จะเป็นโยนิโสมนสิการจะเป็นจินตมยปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องอาศัย การพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนค่อยเชื่อฝากเอาไว้ด้วยความเคารพสวัสดีครับ